จะพูดโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิริสิริเงียบก่อนเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมดีเจเผือกนะครับ จากคลื่น HOT915 Live and Share นะครับ ถ้าจะถามว่า Earth Day ของผมเนี่ยคืออะไรนะฮะจริงๆแล้ว Earth Day เนี่ย is every day อยู่แล้วนะครับ Every day is Earth Day ยังไงก็ได้นะครับ ทุกวันของเราชีวิตประจำวันของเราเนี่ยใช้ชีวิตต้องคำนึงถึงโลกอยู่แล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยก็มีหลาย ๆ อย่างซึ่ง ถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะครับ ปิดได้ก็ปิด ลดได้ก็ลด อีกอย่างหนึงที่ผมอยากจะแนะนำมากผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองสำหรับวัยรุ่นยุคนี้มากนะครับ นั่นคือโทรศัพท์ครับ ผมเห็นวัยรุ่นหลายคนนะครับ ใช้โทรศัพท์ 3-4 เครื่องนะครับ เครื่องหนึ่งซิมหนึ่งเครื่องหนึ่งเบอร์หนึ่งอีกเครื่องไว้ดูทีวี อีกเครื่องไว้โทรสั่งของ ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้อะไรกันมากมายนะครับ ไม่รู้ว่าโทรหากันกี่คน ซึ่งผมเนี่ยช่วยโลกโดยการใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวครับ เครื่องเดียว เบอร์เดียว โทรหาคนเดียว ชีวิตผมมีแค่คนเดียว รักเดียวใจเดียวครับ นอกจากที่จะช่วยโลกแล้วเนี่ยชีวิตของเราก็ดีด้วยนะครับ ก็อยากจะให้วัยรุ่นเนี่ยลดการใช้โทรศัพท์ลงนะครับ ใช้เครื่องเดียวพอ แล้วก็โทรหาคนคนเดียวพอนะครับ ประหยัดทั้งพลังงานโลก แล้วก็ประหยัดทั้งร่างกายของเราจิตใจของเราที่อาจจะโดนแฟนด่า โดนแฟนทำร้าย เพราะฉะนั้นใช้เครื่องเดียว โทรหาคนเดียว Earth Day is every day every day is Earth Day ครับผม